ญาญ่าเม้าธ์ ณเดชน์ถ่ายรูปสวย แต่ติสต์ตั้งกฎก่อนกดชัตเตอร์ให้ เห็นสวยทุกมุมขนาดนี้ แต่ซุปเปอร์ตาสาว ญาญ่าอุรัสยา สเปอร์บัน บอกว่าหนูก็มีมุมที่ไม่รอดเหมือนกัน แถมยังเม้าท์สุดที่รัก อย่างณเดชน์คูกิมิยะถึงความติสต์เวลาถ่ายรูปให้ ช่วงหลังๆเห็นชอบถ่ายรูป ถ้าเอาแบบจริงๆเลยนะ ชอบโดนถ่ายรูปมากกว่า แต่ก็อยากเก็บโมเมนต์บางอันนะคะ ต้องเป็นช่างภาพพิเศษด้วยไหม ให้ใครก็ได้ พี่ณเดชน์ถ่ายรูปเก่งมากค่ะ ต้องยอมรับ ต้องยอมรับใช่ใช่ ผู้ชายบางคนอาจจะถ่ายรูปไม่เก่ง อันนี้คือสิ่งที่เราทะเลาะกันมากที่สุดในชีวิตนี้ คือถ่ายรูปแล้วไม่ชอบเลย พี่แบร์ก็จะอารมณ์แบบอยากได้แบบไหนแล้วบอกมา ซึ่งเราคุยกันแล้วตกลงกันแล้วว่าอะไรที่ย่ารู้สึกไม่สวยก็เก็บไว้ในใจแล้วก็พูดดีๆ ไม่อย่างนั้นเขาจะไม่ถ่ายให้แล้ว เราคุยกันแล้วค่ะ ถ้าย่าไม่ชอบย่าก็จะแบบถ่ายให้ดูไหม แค่นี้เราจะได้ไม่ทะเลาะกัน ผู้หญิงมันจะพูดว่าร้อยช็อตแต่ใช้ได้รูปเดียว ไม่ค่ะ เพราะณเดชน์กดให้แค่สิบแชะ เพราะฉะนั้นต้องทำตัวให้พร้อม อยู่ที่เราแล้วล่ะค่ะ เขารู้มุมไหนเราสวย เรารู้ตัวเองค่ะ เขาอยู่ตรงไหนเราก็จะหันไป เพราะเรารู้อย่างไงเราก็สวย ย่าเก็บในใจไว้เยอะไหม ทุกครั้งเป็นเรื่องปกติ ย่ามั่นใจว่าคนเป็นแฟนจะต้องทะเลาะกันเรื่องนี้ ถ่ายรูปให้กันและกันทุกคนทุกรูป เราถ่ายให้เขาแล้วเป็นยังไงบ้าง ไม่ได้เรื่องค่ะ พร้อมกับหัวเราะออกมา เขาเก็บไว้ในใจไหมคะ เขาก็เก็บไว้ในใจเหมือนกันค่ะ พร้อมกับหัวเราะ มีความในใจอยากจะเล่าให้เขาฟังบ้างไหม ไม่ เราจะไม่พูดกับเขา เราจะไม่พูด เดี๋ยวเขาจะไม่ถ่ายให้แล้ว เขาไม่สงสัยหรอ ทำไมเราไม่ลงรูปนี้ ทำไมถึงลงรูปนี้ งงตลอดนะ หมายถึงรูปที่เขาเก็บไว้ในใจ อ๋อ ก็ลบสิคะ พร้อมกับหัวเราะ ไม่อย่างนั้นทุกวันเกิดก็จะมีรูปน่ากลัวน่ากลัว พร้อมกับหัวเราะออกมา ส่วนใหญ่ใน ไอ จี เป็นฝีมือพี่แบร์ถ่ายให้ไหมคะ ฝีมือทั้งคุณแม่และพี่ณเดชน์ค่ะ คนงงญาญ่ายังมีมุมไม่สวยอีกหรอ อะไรที่มาจากใต้คางไม่ได้เลย แต่ตาอย่างเดียว รูจมูกนี้ไม่ได้เลย เคยลองไหม ไม่รอดนะ พร้อมกับหัวเราะ ถ้าใครมามุมแบบนี้เราก็จะถอยออกมา พี่แบร์มีถ่ายแกล้งไหม แต่พี่แบร์จะมีท่าตอนถ่ายทุกคนจะเคยเห็นมากเลย ตอนที่ถ่ายเขาจะแบบวงเล็บทำท่าทางประกอบ เขาจะไม่อยู่เฉยค่ะ ก็จะไหวเยอะ รูปที่ย่าไหวเยอะ ไม่ใช่เพราะเลือกเองนะคะ คนถ่ายให้มันไหว แฟนคลับชอบเขียนพี่ย่าชอบลงรูปเบอร์เบอร์ ไม่ได้เลือกนะ คนถ่ายให้แบบนั้น คนถ่ายเป็นคนสร้างโทนใน ไอ จี ใช่ไหม ใช่ค่ะ พร้อมกับยิ้มออกมา